สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานของเรา เรื่องการสร้างสมการความสัมพันธ์ระหว่างความหนืดและค่าสี กับปริมาณสารโพลาร์ในน้ำมันทอดซ้ำค่ะ โดยมีผู้จัดทำคือนางสาวพรพิสุทธิ์ชินอมรพงศ์และนางสาวพรศิการสังทอง โดยมีครูที่ปรึกษาคือนางสาวจุฑารัตน์ใจงามค่ะ
ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันคนไทยนิยมรับประทานอาหารทอดมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการทำอาหารให้สุกโดยการทอดนะคะ จะเป็นการให้ความร้อนผ่านน้ำมันทำให้น้ำมันมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งทางกายภาพและทางเคมีค่ะ ซึ่งทางกายภาพนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าน้ำมันมีความหนืดมากขึ้น มีสีที่เข้มขึ้น มีเขม่าหรือบางทีมีกลิ่นค่ะ ส่วนทางเคมีนะคะ น้ำมันเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆ เช่น ปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสทำให้เกิดสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เช่น สารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน กรดไขมันอิสระ หรือสารโพลาร์นั่นเองค่ะ โดยกลุ่มของเรานะคะได้มุ่งเน้นไปที่การศึกษาสารโพลาร์ในน้ำมันทอดซ้ำค่ะ ซึ่งสารโพลาร์นะคะ หากพบในอาหารหรือน้ำมันตั้งแต่ร้อยละ 25% ขึ้นไป จะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ และหากสะสมในร่างกายเป็นจำนวนมากนะคะ อาจทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคสมองตีบ หรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจได้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ เราสามารถวิเคราะห์ปริมาณสารโพลาร์ได้ โดยการใช้เครื่องวัดปริมาณสารโพลาร์ค่ะ แต่เรานะคะได้สนใจว่าในเมื่อน้ำมันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของน้ำมันอาจมีความสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของปริมาณสารโพลาร์ เรานะคะจึงสนใจที่จะสร้างสมการความสัมพันธ์ระหว่างความหนืดและค่าสี ซึ่งเป็นสมบัติทางกายภาพที่เปลี่ยนแปลงไป ที่มีความสัมพันธ์กับปริมาณสารโพลาร์เพื่อให้ได้สมการในการวิเคราะห์ปริมาณสารโพลาร์อย่างง่ายออกมานั่นเองค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความหนืด ค่าสี และปริมาณสารโพลาร์ที่มีความสัมพันธ์กับจำนวนการทอดซ้ำของน้ำมันค่ะ 2. เพื่อสร้างสมการทำนายปริมาณสารโพลาร์และสำหรับการวิเคราะห์อย่างง่าย จากการใช้ความสัมพันธ์ของความหนืดและสีค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการดำเนินการทดลองนะคะ เราก็ได้ศึกษาข้อมูลเชิงปริมาณเกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพที่เปลี่ยนแปลงไปของน้ำมันทอดซ้ำจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยเน้นไปที่ค่าความหนืด ค่าสี แล้วก็ปริมาณสารโพลาร์ในน้ำมันทอดซ้ำนะคะ ค่ะ หลังจากที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับค่าความหนืด ค่าสี แล้วก็ปริมาณสารโพลาร์ในน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยนะคะ ก็เมื่อเทียบกับระยะเวลาแล้วก็จำนวนครั้งของการทอดซ้ำเนี่ย เราก็ได้ทำออกมาเป็นตารางค่ะ หลังจากรวบรวมข้อมูลออกมาเป็นตารางแล้วเนี่ย เราก็ได้ทำกราฟค่ะ ก็จะเป็นกราฟระหว่างค่าสีกับปริมาณสารโพลาร์และค่าความหนืดกับปริมาณสารโพลาร์ค่ะ ที่แยกออกเป็น 2 กราฟเนี่ยนะคะ ก็เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในส่วนของค่าสีนะคะ จากค่าสีที่เรานำมาเนี่ยจะเป็นค่าสีระบบของ CIE หรือว่าระบบ lab นั่นเองค่ะ ซึ่งในระบบนี้นะคะ จะมีค่าสีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวก็คือค่า L ค่า A แล้วก็ค่า B ใช่ไหมคะ ซึ่งเพื่อให้เกิดความง่ายต่อการคำนวณมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราจึงเปลี่ยนจากค่าสี LAB เป็นค่า delta E ค่ะ หรือว่าค่าความแตกต่างของสีค่ะ หลังจากที่ได้กราฟทั้ง 2 ตัวออกมาแล้วนะคะ เราจะทำการ regression analysis ค่ะ เพื่อหาสมการเส้นตรงค่ะ เมื่อได้สมการเส้นตรงออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะนำสองสมการเส้นตรงมารวมกันค่ะ ก็คือสมการเส้นตรงระหว่างค่าสีกับปริมาณสารโพลาร์แล้วก็สมการเส้นตรงระหว่างค่าความหนืดกับปริมาณสารโพลาร์ค่ะนำสองอันนี้มารวมกัน ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทดสอบความแม่นยำของสมการทำนายค่ะ ซึ่งในขั้นนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการเทียบกับงานวิจัยที่เคยศึกษาออกมาแล้ว แล้วก็ได้เทียบกับค่าความหนืดที่เราทำการวัดเองอย่างง่ายค่ะ กับการทดสอบสารโพลาร์จาก Polar Blue Kit ค่ะ ซึ่งการใช้ Polar Blue Kit เนี่ยผลการทดสอบปริมาณสารโพลาร์เนี่ยจะออกมาเป็นช่วงนะคะ ในส่วนของผลการทดลองค่ะ ก็จะมีผลการตรวจสอบความแม่นยำของสมการจากงานวิจัยค่ะ ก็จะมี 2 งานวิจัยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นผลการทดสอบสารโพลาร์ในน้ำมันทอดซ้ำจากการทดลองอย่างง่ายค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นผลการวัดความหนืดของน้ำมันทอดซ้ำจากการทดลองอย่างง่ายค่ะ ในส่วนของสรุปผลการทดลองนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยการคิดสมการจากกราฟในตอนแรกนะคะ จะได้เป็น 1.2 v บวก 0.5 e ลบ 36.4 เท่ากับ 2p ค่ะ ในที่นี้นะคะ v ก็คือค่าความหนืด e ก็คือค่าความต่างของสีค่ะ แล้วก็ p ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์สารโพลาร์นะคะ ซึ่งหลังจากการตรวจสอบความถูกต้องของสมการทำนายแล้วเนี่ยจะพบว่าในงานวิจัยแรกนะคะ จะมีค่าต่างจากค่าจริงอยู่ประมาณ 3%ค่ะ ส่วนงานวิจัยที่ 2 นะคะ ก็จะมีค่าต่างจากค่าจริงเนี่ยประมาณ 7%ซึ่งทำให้ผู้จัดทำเนี่ยนะคะ ก็ได้หาค่ากึ่งกลางพิสัยค่ะ ซึ่งก็ได้เพิ่มลงไปในสมการอย่างง่ายนะคะ ก็จะได้สมการสุดท้ายเป็น 1.2 v บวก 0.5 e ลบ 41.4 เท่ากับ 2p ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้จัดทำเนี่ยก็ได้ทดสอบความแม่นยำของสมการจากการทดลองอย่างง่ายด้วยค่ะ ก็จากชุดตรวจสอบสาร Polar Blue Kit นะคะ จะพบว่าผลของสมการทำนายเนี่ยจะมีช่วงตรงกับชุดตรวจสาร Polar Blue Kit เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ